ไม่ติดว่าท้องเนี่ยจะไปนั่งตรงเวทีแล้วนะคะแล้วก็ไล่เด็กๆไปให้หมดนะคะจองพื้นที่คนเดียวนะคะทางคณะศิลปศาสตร์ขอขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะขอขอบคุณบริษัททัวร์ Academy Fantasia และที่สำคัญศิลปินในวันนี้ต้องขอบคุณใครคะ นะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยคือคุณต้นเนี่ยเต็มไปด้วยคุณภาพนะคะทั้งความรู้ในด้านการสื่อสารทางภาษาการใช้ภาษาไทยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดฟังดีๆเนี่ยเราจะเห็นทัศนคติที่เป็นบวกในการแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาหรือว่าการดำเนินชีวิตของคุณต้นเองนะคะแล้วก็ความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของความเป็นศิลปินนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หวังมากๆว่าโอกาสต่อไปจะได้รับ เกียรติจากคุณต้นมาร่วมกิจกรรมที่นี่อีกแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความกรุณาจากบริษัท True Academy Fantasia นะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณลินรดาร่องบุตรศรีประชาสัมพันธ์บริษัททรู Fantasia รับของที่ระลึกจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเชิญคณาจารย์ทุกท่านถ่ายรูปร่วมกับคุณต้อลแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ค่ะคณาจารย์มีอยู่สามคน ค่ะแล้วก็ทีมงาน มาถ่ายรูปร่วมกันนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกค่ะ ก็ น้องๆแฟนคลับนะคะมาถ่ายรูปกับพี่ต้นได้ นะคะ รีบค่ะเร่งด่วนค่ะเร่งด่วนเวลามีจำกัดนะคะ โอ้ยอยากถ่ายด้วยอ่ะ
เอาแบบมือไม้เฮฮากันหน่อยนะ เย้ หนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสองสามเฮ้
ค่ะ พี่ๆแฟนคลับจะมาถ่ายรูปกับพี่ต้อมด้านหน้าก็ได้นะคะพี่ๆแฟนคลับ ได้นะได้นะคะ การสัมภาษณ์ศพพี่โดมปกรณ์ลำเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงการตอบคำถามนะคะชิงรางวัล อยากให้ทุกท่านนะคะอยู่ร่วมจนจบกิจกรรมเลยค่ะ น้องๆนะคะรีบต้องรีบๆหน่อยนะคะ ถ่ายเสร็จก็ เตรียมพบกับช่วงต่อไปของเราได้นะคะ อีกสามนาทีนะคะเราจะให้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นนะคะ นาสามนาทีทองเท่านั้นนะคะที่จะได้ใกล้ชิด close up กับพี่ต้อมนะคะ ต้องเร่งรีบนะคะ พิธีกรก็อยากถ่ายด้วยนะคะ พิธีกรก็อยากอยู่ในสามนาทีทองนะคะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ